ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราใส่มุ้งเอาไว้นะครับ เราก็จะมายามกันหน่อยนะครับ ว่า จะมานไหมครับ ดูกันเลยครับ หลังแรกว่าเราจะมานไหมนะครับ การหาอยู่หากิน ตามธรรมชาติ มีบูหนึ่งตัวแล้วก็ ปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะครับ บูตัวใหญ่ด้วยครับโอ้โห กินกุ้งเราหมดอีกแล้วครับ เฮ้ย เข้าทีนี่มุ้ง กระจายเลยนะครับ มา บูบูตัวบักเย็บเลยครับวันนี้ <laughs> ไปครับไปดูหลังที่สองกันครับ ครับดูหลังที่สองครับว่า จะมาอีกไหมครับ เบาจังเลยครับ โอ้ย มีกุ้งอยู่นิดหน่อยครับ พอได้ก้อยอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับ ปลา นิลเล็กตัวหนึ่ง สงสัยคงได้ปล่อยเลยนะครับปลานิลตัวเล็ก ไป ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะครับ เราพอได้อยู่ได้กินครับ ตัวเล็กเราก็ปล่อยไปก่อน <laughs> ไปครับ ดูหลังต่อไปครับ ครับดูหลังที่สองครับว่า จะมาอีกไหมครับ เบาจังเลยครับ โอ้ย มีกุ้งอยู่นิดหน่อยครับ พอได้ก้อยอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับ ปลา นิลเล็กตัวหนึ่ง สงสัยคงได้ปล่อยเลยนะครับปลานิลตัวเล็ก ไป ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะครับ เราพอได้อยู่ได้กินครับ ตัวเล็กเราก็ปล่อยไปก่อน <laughs> ไปครับ ดูหลังต่อไปครับ ที่3กันครับ จะเป็นยังไงนะครับ หลังที่3ของเรานะครับ ยังวิวเลยครับ จะมีปลาไหมเนี่ย เป็นปลาขาว แล้วก็ปลา นี่ครับตัวเล็กครับวันนี้ พอได้ปิ้งครับอันนี้ ปลาขาวเราไม่ปล่อยนะครับไม่เหมือนปลานิล ว่าความโตมีอยู่แค่นี้แล้วนะครับ ปลาขาวพวกนี้นะครับขาวนา เรียกว่าปลาขาวนานะครับ ตัวเล็กครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปครับวันนี้ใส่แค่4หลังนะครับ มันหมานไปตาม วิธีของมันแล้วครับ ไปครับไปครับ ดูหลังที่4กันครับหลังสุดท้าย เราจะหมานปลาไหนครับ เอาทำไมถึงผูกแน่นจังเลยอ่ะ ครับไปแก้ครับ เอาอยู่อีกแล้วครับ ปลาให้เราไหมเนี่ย โอ้โหมีงูเข้านะครับ กุ้งก็พอมีอยู่ครับ เยอะครับ แต่มีงูเข้านะครับ ไอ้หำเอ้ย ครับ งูปลาครับตัวลายพลอยเลยครับ ไม่รู้ตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย สงสัยเข้าไปแล้วตายเลยนะครับเนี่ยแต่กินจน ท้องตึงเลยนะครับ ไปครับความหมานก็จะมีอยู่ประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปดูสรุปกันอีกทีนะครับ ครับ สรุปของเราก็มีประมาณนี้แล้วครับ กุ้งก็พอได้กินอยู่ครับ มี ปูใหญ่อยู่ตัวนึงครับ พอได้กินนะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ สุดยอดเลยครับ ใส่แค่4หลังเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ พออยู่พอกินในแต่ละวันนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ไปครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น นะครับ กับป่าข้าวทุ่งนากลางทุ่งนานะครับ สวยอารามกำลังออกรวงนะครับ ครับ